ก่อนเลยเขาวิ่งรอบห้องนะคะก็ทำการเสนอขายอะไรคะ
นาฬิกา
นาฬิกาโดยโดยใครเป็นผู้ผลิตรู้ไหมคะ
ลืมลืมพูด
ลืมพูดผู้ผลิตใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างน้องเบิร์ดเนี่ยก็ยังมีที่ติดต่อก็คือ
เบอร์
สองสองสองโทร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 
ทีวีห้าห้าห้าใช่ไหมคะแล้วก็เบอร์โทรตองสองตองสอง double ตองสองนี่นะคะไม่รู้คิดได้ไงนะคะแล้วก็ตรงนี้ดีที่เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีการเหมือนกับการมีการปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังแต่ว่าน้องเบิร์ดเนี่ยยังขาดการคือน้องเบิร์ดเนี่ยจะมีลักษณะการพูดอย่างหนึ่งคือจะพูดด้วยการที่พูดด้วยน้ำเสียงเท่าเดิมอ่ะคือถ้าเราตื่นเต้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากการเพิ่มเสียงดังเป็นการพูดเสียงรัวแทนซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้คนฟังเนี่ยฟังแล้วลำบากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแบบอู้จะเจอขายสินค้าอะไรเงี้ยเราควรจะตื่นเต้นก็พูดเสียงดังเราจะไม่พูดรัวนะคะน้องเบิร์ตตรงนี้ที่เราต้องปรับนิดนึงอ่าเปลี่ยนจากดังเป็นรัวแล้วทีเนี้ยเราต้องการ present อะไรออกมาล่ะราคาหรือเปล่าอ่า